วันนี้ก็มานอกหมู่บ้านครับ นี่ก็มาเจอกล้วยไม้ไอยเรศนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ที่ว่าขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เมล็ดสปอร์ของเขาก็ปลิวมากับสายลม แล้วก็มาติด แล้วเขาก็จะขึ้นต้นกล้วยไม้อย่างที่เห็นนะครับ แถวบ้านผมนี้ไม่ว่าจะเป็นไอยเรศกล้วยไม้กุหลาบกระเป๋าเปิด หรือกล้วยไม้เอื้องกุหลาบต่างๆนี้นะครับเขาก็จะขึ้นตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็ เห็นได้ทั่วๆไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นไอยเรศนะครับไอยเรศนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่สวยงามนะครับ ออกดอกมาเนี่ยช่อดอกใหญ่มากนะครับ จะสวยงามกว่ากุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับ เดี๋ยวเอาต้นนี้จะเอากลับไปด้วยนะครับ ไปปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ก็หาไม่ยากนะครับ พวกไอยเรศต่างๆนะครับ ส่วนต้นที่เห็นอยู่นี้ก็มีต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ จะซูมให้ดู นี่ครับ นี่ก็ต้นหนึ่งนะครับ มีเยอะนะครับ ก็จะเห็นได้ทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยว จะขึ้นไปเอาต้นนี้ก่อนนี่ครับได้มาแล้วนะครับอันนี้คือกล้วยไม้ไอยเรศนะครับ ส่วนกุหลาบกระเป๋าเปิดกับกล้วยไม้ไอยเรศนี้นะครับเขา มีความแตกต่างนะครับนิดนึงไอยเรศนี้นะครับ ตรงใบที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะมีเป็นลายๆนะครับ แต่กุหลาบกระเป๋าเปิดนี้เขาจะไม่มีนะครับ ที่ตรงนี้ก็ได้มา2ต้นด้วยกันนะครับ เป็นไอยเรศทั้ง2ต้นนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชมที่อื่นด้วยนะครับ ถ้ายังไงเจอกล้วยไม้อะไรก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เรามาถึงสวนยางแล้วนะครับ ก็นอกหมู่บ้านนะครับ มาเจอต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับข้างบนนั้นก็มีกล้วยไม้ไอยเรศกระเป๋าเปิดครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับนี่ครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะปีนขึ้นไปไม่รอดนะครับ เพราะว่าต้นเขาใหญ่มากเลยนะครับ นี่ต้นเขาประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะมีเฟิร์นชัยผ้าสีดานะครับ นี่พอได้น้ำฝนนะครับเขาก็จะเขียวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะแห้งอยู่แบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ตายนะครับ ก็จะทนมากเลยนะครับ นี่ข้างล่างนี้ก็มี กุหลาบกระเป๋าเปิดอยู่ต้นหนึ่งนะครับ นี่มีต้นเล็กๆเยอะมากเลยนะครับ ก็ขึ้นตามธรรมชาติ นี่ส่วนยอดนี้ก็มีหลายต้นนะครับ แต่ว่า ซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วมันจะเบลอนะครับก็จะมองไม่เห็น อันนี้ก็เกือบจะร่วงแล้วนะครับแต่รากของเขาเกาะต้นไม้เอาไว้นะครับแน่นหนามากเขาก็เลยจะไม่ร่วงนะครับก็จะห้อยอยู่ตรงนั้น มีต้นเล็กๆเยอะมากเลยนะครับส่วนต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับมีใบเหลือแค่ใบเดียวนะครับแต่ก็ยังสามารถอยู่ได้นะครับพอเขาได้น้ำนะครับเขาก็จะเขียวขึ้นมานะครับเขาไม่ตายนะครับ กล้วยไม้ไอยเรศกระเป๋าเปิดต่างๆนะครับเป็นกล้วยไม้ที่ทนร้อนทนแห้งแล้งได้ดีมากเลยนะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับมีกล้วยไม้อยู่เหมือนกันนะครับส่วนไม้นี้นะครับเขาก็จะไม่ร่วงลงมานะครับเพราะว่ารากของกล้วยไม้นะครับก็จะเกาะติดไว้กับกิ่งไม้นะครับเขาก็เลยไม่ร่วงนะครับ มี เอื้องใสล่องแร่งนะครับแล้วก็เอื้องแปรงสีฟันนะครับ นี่ครับ ข้างบนนี้ก็เป็นเอื้องแปรงสีฟันนะครับส่วนเอื้องสายนี้นะครับก็จะเอาไปปลูกที่บ้านนะครับก็ขึ้นง่ายอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอา แล้วจะถ่ายมาให้ชมนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นเอื้องสายนะครับ เพราะว่ามันดูผอมแห้งมากเลยนะครับก็เป็นเอื้องแปรงสีฟันนะครับนี่สีชมพูครับ ยังไงก็เอามาแล้วนะครับก็ ไปปลูกที่บ้านนะครับ นี่ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ข้างบนนี้ก็มีกล้วยไม้กุหลาบกระเป๋าเปิดอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ ถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า มันย้อนแสงนะครับ นี่มีอยู่หลายต้นอยู่นะครับกุหลาบกระเป๋าเปิด วันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ นี่ครับที่ได้มาวันนี้นะครับก็แค่นี้นะครับเพราะว่าที่บ้านก็มีเยอะแล้วนะครับแล้วก็กล้วยไม้พวกนี้นะครับก็จะหาได้ทั่วๆไปสำหรับที่นี่นะครับ นี่ครับปกติแล้วชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยปลูกกันนะครับ ผมเองคนที่ชอบกล้วยไม้ป่าก็เลยเอามาปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ปกติแล้วมันก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ นี่ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ